ขอน้อมน้อมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพ่อครู ด้วยความเคารพเป็นสูงยิ่ง กราบให้กราบเป็นเตและหมู่ธรรมราทุกรูป เจริญธรรมสวัสดีนะทุกคน ภัยจากพายุเรียกว่าอะไร วาตภัย ภัยจากน้ำท่วมล่ะ อุทกภัย ภัยจากไฟไหม้ อัคคีภัย แล้วอะไรอีก ภัยจากแผ่นดินไหว มีชื่อไหม ภัยจากกิเลสนี่ของแน่อยู่แล้ว ภัย <laughs> มรณะภัยเหรอ มรณะภัย ตายแน่นอนอยู่แล้วนะ ภัยการเมืองก็มีเลย ภัยจากสงครามการรบรากันนี่นะ ก็มีเงิน บางคนก็หนีภัยสงครามมา จากศรีสะเกษ <laughs> จากอุบล ภัยจาก สื่อสารเนาะ ข่าว fake news ก็เยอะ fake news ก็เยอะต่างๆนานาเนี่ย fake news จากอะไรนะ พลโท มาลีโสเจียตาเนี่ย ต้องฟังหูไว้สองหูนะ ระวังแกจะ โกหกพกลมออกมาให้เลยเชื่อนะ เดี๋ยวไปเชื่อตามต้องแต่ตอนนี้ เสนอข่าวให้ถูกๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย ยังเอาไว้อยู่เปล่า จะโดนปลดจากหน้าที่นี้เปล่า นะ ก็น่าจะออกข่าวให้เป็น เที่ยงตรงน้อยเนาะ อะไร ทหารกัมพูชาที่ รบกับไทยที่ผ่านมาเนี่ย ทหารเสียชีวิต ประมาณ 5-6 คนเท่านั้นว่า เอ๊ะแบบนี้ใครเชื่อบ้างเนี่ย โยมเล็กเชื่อตามคุณมาลีไหม <laughs> ทำไมตัวเลขมันยอดมันน้อยอย่างมัน ตอนนี้ แรงมัน กินเหยื่อกินอะไรอิ่มหมดยังเลิกบินว่อนยังแถวนั้นเนาะ มีใครไปเก็บศพเก็บอะไรเปล่า ปล่อยไว้นานวันนานคืนแล้วใครไปกล้าเก็บนะ กินก็โชยตลบอบอวนนะเนี่ย นะ เมื่อวานนี้เราไปทำบุญที่โป่งแดงเนาะ กำนันอนันต์ พึขุนทศ ก็ยิงแกอยู่ที่นั่นอยู่ที่บำเหน็จนรงค์ ชัยภูมินะ เป็นน้องชายของโยนสวรรณ อดีตกำนันไม่ใช่ปัจจุบันเป็นกำนันปัจจุบันเนี่ยเป็นอดีต เกษียณไปแล้ว ก็น่าทำบุญ ก็ตายก่อนตายไงนะ <laughs> ป่วยมาหายป่วยก็ดีขึ้นเยอะนะ ออกจากโรงพยาบาลที่มทสเนี่ยโรงพยาบาลในมหาลัยก็มีนะ ใครเคยไปบ้าง โรงพยาบาลมทสเนี่ยมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ย มาปฏิบัติธรรมนี่นะ ได้หลายแสนนะ มาปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมเล็กจำได้ไหม ที่ท่านดินทองเอามากล่าวอยู่เรื่อย ได้หลายแสนนะ แสนสุข แสนสบาย แสนสำราญ แสนดี <laughs> และแสนอะไรดิ กี่แสนละนะ แสนสงบนะโอ้มีโยมสงบมาด้วยนะ แสนสงบ แสนสง่านี่ป่ะ <laughs> แสนสงบแสนสำราญ แสนสบายโอ้ได้หลายแสนนะ แต่ไม่ต้องมีธนบัตรก็ได้ ไม่ต้องมีธนบัตรเป็นถุงเป็นถังก็ได้แต่ได้ไปหลายแสนแล้ว มีอะไรครับพระมาได้มีบาทเดียวเนี่ย บาทเดียว รักษาทุกโรคเปล่า <laughs> บาทเดียวไม่ใช่30 บาทนะ เนี่ยเหนือกว่านี้ <laughs> บาทเดียวรักษาทุกโรค เอาเราฟังพระเจ้าด้วยนะ เราจะได้จะมีความสุขนี่ ความสุขที่เกิดจากอะไรบ้าง ความยินดีด้วยปัจจัย คือของจำเป็นยังชีพนี่เรียกปัจจัยนะ ตามมีตามได้ นำมาซึ่งความสุข ยินดี อันนี้ก็จริงอะเนาะ ละทุกข์ได้แล้วก็ความสุขก็มาแทนที่เป็นธรรมดา นะ คอยละทุกข์ได้กันแล้วกัน ทุกทางกายทุกทางสภาวะทุกข์นะ ก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงเฉยๆนะ เหยียบหนามกระสุน ไปบิณฑบาตก็รู้สึกเจ็บนะ ตอนนี้โยมถากออกไว้ให้แล้วนะ ถากออกจากเส้นทางมาแล้วโมทนาสาธุนะ รู้จักหนามกระสุนไหม รู้ดอกขาวๆอ่ะหนามกระสุน แล้วแก่แล้วมันจะแข็งแข็งก็เหยียบก็เจ็บ ความเป็นผู้เกื้อกูลบิดามารดา นำมาซึ่งความสุขในโลก เลี้ยงดูบิดามารดาเนี่ยนะเกื้อกูลช่วยเหลือเกื้อกูล บิดามารดาเนี่ยนะ เหมือนโยมหน่อยนะ ก็ ช่วยเหลือเกื้อกูล โยมลัคนา แล้วก็โยมพ่อด้วยใช่ไหม โยมพ่อไปดูแลเนี่ยแล้วก็เป็นลูกเป็นนี่แล้วก็ ไม่ปล่อย พ่อแม่ไหมนะ ตามยถากรรมอะไรไหม บางคนเนี่ยนะ พ่อแม่เลี้ยงลูกได้ ตั้งหลายคนเนาะ 5-6 คน เป็นโหลก็มีเหรอ เกินโหลมีไหม มีอีกอ้าว แต่ ลูกทำไมเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้บางคนเนาะ ทำไม ส่งไปอยู่ในสถานสงเคราะห์ ไปอยู่บ้านอะไร บ้านพักคนชรา วัดม่วง บ้าง อยู่ที่บางแคบ้าง ส่งไปอยู่โน่นนะเนาะ เวลา พ่อแม่เลี้ยงเรามาได้เยอะเวลา พ่อแม่ ชราแล้วเลี้ยงไม่ได้ไง แปลกประหลาด ความเป็นผู้เกื้อกูลสมณะ และพราหมณ์ นำมาซึ่งความสุขในโลก เกื้อกูล นักบวชนะครับก็ทิ้งบ้านช่องเรือนชานมาแล้วนะ ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรแล้วนะ โยมก็เกื้อกูลเรื่องใส่บาตร ให้ บ้านละช้อนบ้านละทัพพีนะ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเนาะ ฉันไม่หมดแล้ว เนี่ย เจอ เสื้อจีวร เครื่องนุ่งห่มอะไรต่างโยมก็ถวายมา มันไม่ขาดทุกวันแล้วเนาะ เสื้อผ้ามันไม่ขาดง่ายนะ อยู่เป็นปีหลายปี มันจะขาดจะวิ่งโอ้โหไม่เปลืองเลย ที่อยู่อาศัยก็ อยู่ โคนไม้ก็พอได้นะ มีกุฏิเล็กๆมุงหญ้ามุงจากอะไรก็อยู่ได้ พอฝนไม่เปียกนะ ไม่ต้องไปอยู่อะไร อยู่ตึกอยู่รามอยู่อะไรโอ้ย ราคาแพงๆหลายสิบล้านหลายล้านอะไร นะพระเจ้าทิ้งเวียงทิ้งวังมานะ เรามีเวียงมีวังไหม โยมเล็ก ไม่มีเนอะ พระเจ้าทิ้งเวียงวิ่งวังมา ปราสาทสามฤดูอะเวียงวัง ฤดูร้อนไปอยู่อีกหลังหนึ่ง ฤดูหนาวไปอยู่อีกหลังหนึ่งฤดูฝนก็อยู่อีกหลังหนึ่ง สร้างได้ครบสามฤดูเลย เรามีสักหลังไหม ฮะ เหรอ ทิ้งร้านเหล้ามาได้ เสียดายไหม ไม่เสียดาย ไม่เคยกลับไปนอนเลยนะอ้าวขายแล้วจะไปกลับไปนอนได้ไง นะเกื้อกูลสมณะนักบวชเนี่ยนะด้านอาหารเสื้อผ้า ที่พักอาศัย ยารักษาโรคเวลาเจ็บป่วยอะไรต่างๆก็ นำมาถวายโยมดวงจันทร์เนี่ยต้มอะไรนะ ต้มยาสามชนิด มีอะไรบ้างนะ มีใบอะไรบ้าง ใบมะยม ใบมะรุม ใบหม่อนสามอย่างเนี่ยอย่างละกำใช่ไหม อย่างละกำถ้าอยู่ที่ต้มมากปริมาณต้มมากต้มน้อยถ้าหม้อใหญ่ๆก็ใส่ไปมากหน่อยให้มันสูสีกันนะ ให้มันเท่าเทียมกันนะสามอย่างนี้นะ ก็ รักษาอะไรได้หลายอย่าง ปัสสาวะบ่อยกลางคืน มาเนี่ยแม่นอนหลับสบายๆแม่ทำ ไม่ปวดปัสสาวะกวนเนี่ยคงไม่อยากจะลุกขึ้นมาหรอกนะ ในวันนี้โยมดวงจันทร์มาถวายแล้วนะจะลองดื่มดูว่า มันจะลดปัสสาวะลงไปได้หรือเปล่า ยิ่งอากาศเย็นๆฝนตกๆหนาๆแล้วปัสสาวะบ่อยนะ มันไป บีบบังคับอะไรให้ปัสสาวะบ่อยใครเคยเป็นบ้าง ปัสสาวะบ่อย มีเหมือนกันเนาะเคยเป็นนะ ก็ลองดื่มยา โยมดวงจันทร์ต้มดูก็ได้ นี่สิกมาศกล้าคำฝัน พูดขึ้นมานะอ๋อเทศไว้นะ เหรอ โยมแดงเป็นคนต้ม โยมดวงจันทร์เป็นคนบริการเนาะ ดื่ม ก็ช่วยกัน ศีลนำมาซึ่งความสุข ตราบเท่าชรา นะ ไม่ใช่มีความสุขเฉพาะตอนแก่ชราอะไรนะ มีความสุขแต่เด็กเล็กเด็กน้อยมาอายุน้อยๆมาเอาศีลมาปฏิบัติเนี่ยไม่สงวนลิขสิทธิ์นะว่า อายุเท่านั้นตอนนี้ค่อยเอามาปฏิบัตินะปฏิบัติตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย เด็กหญิงวิสาขาอายุ7 ขวบอยู่ป.1 ยังปฏิบัติได้เลยศีลห้านะ เป็น เด็กเป็นเล็กอะไรต่างๆก็ ปฏิบัติธรรมได้ถือศีลห้าได้มีความสุขมาตั้งแต่ เป็นเด็กเป็นเล็กมาเลยไม่ใช่ แก่ชราอะไร ตราบเท่าชราเลยนะตลอด ถึง ตายอะนะ จะมีความสุขนะสุขโลกุตระนะเนี่ย ไม่สุขโลกิยะนะ ศีลมาปฏิบัติแล้วเนี่ยนะ ศรัทธาตั้งมั่นแล้ว นำมาซึ่งความสุข นะ ศรัทธาสามระดับ อย่างที่พระครูสอนไว้เนี่ย ศรัทธา ระดับที่สองก็สัทธินทรีย์ ระดับที่สามก็ศรัทธาพละ นะ เชื่อถือ เชื่อฟังเชื่อมั่นนะศรัทธาสามระดับนะ เชื่อถือ ก็คือที่เก่าๆมาเนี่ยพูดมาเนี่ย ที่แสดงทำให้ฟังมาเนี่ยน่าเชื่อถือนะ แล้วก็เชื่อฟังก็คือ ไปปฏิบัติตาม ไปทำตามดูทดลองปฏิบัติตามดู เชื่อมั่น พิสูจน์พอไปตามแล้วเห็นผลนะ ก็ศรัทธาแบบเชื่อมั่นเลยนะไม่คลอนแคลนไม่เปลี่ยนแปลงเลย ไม่หวั่นไหวเลยนะ อย่างพระเจ้าสอนไว้ ถ้าเอาศีลมาปฏิบัติศีลข้อหนึ่งมาปฏิบัติแล้วเนี่ย จะเกิดเมตตาธรรม จิตใจอำมหิตโหดเหี้ยมจะลดลงไป ขี้โกรธขี้โมโหจะลดลงไปเนี่ย พิสูจน์ดูสิ จะจริงไหม ใครบอกว่าจริงยกมือขึ้น เอาศีลข้อหนึ่งมาปฏิบัติ หลายคนนะ เห็นลดลงนะ ไม่ใช่ว่าเอาศีล เอามาศีลข้อหนึ่งมาปฏิบัติเลยนะ เลิกฆ่าสัตว์ก็เลิกได้แล้วสบายๆเลิกกินได้แล้วเนี่ยสบายๆไหม เลิกเอาเนื้อสัตว์ออกจากปากไปเนี่ย สบายไหม สบายไม่ยากอะไรไม่ หนักหนาไม่ต้องไปต่อสู้อะไรมันมาก เลิกดีไม่เลิกดี มัน ความติดเนี่ย ความติดเนี่ยติดมันเสียดาย มันจะไม่ยอมเลิกออกมานะ ชนะ ใจต้องเข้มแข็งนะ อดทนสู้ชนะกิเลสความอยากของเนื้อสัตว์ได้ใจแล้วก็สบายนะ กิเลสความโลภความไอ้กิเลสตัวโกรธ ตัวโลภด้วยเนาะ หมดเลยนะทั้งกระบวนนะตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนะอยู่ในศีลก็หนึ่งไงแหละนะ หมดแหละนะ ก็นำความสุขมาได้ นะ เราก็ศรัทธาศรัทธาศีลเนี่ยนะ ศีลดีงี้เองเนาะ ทำให้เราลดกิเลสตัวโทสะตัวโกรธตัวจิตใจโหดเหี้ยมออกไปได้ แต่มันอานิสงส์แห่งศีลนะ แค่ข้อเดียวเนี่ยกล่าวไปยัยข้ออื่นอีกนะ การได้เฉพาะซึ่งปัญญา นำมาซึ่งความสุข ก็ได้ปัญญาก็ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ปัญญาเป็นตัวที่ว่าโอ้สรุปตัวผลเห็นผลจริงนะ เอาศีลมาปฏิบัติขัดเกลากิเลสออกไปกำจัดกิเลสออกไป แล้วก็พ้นทุกข์ ทุกข์ก็ลดลง พ้นทุกข์มาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยเนี่ย เราถือศีลข้อหนึ่งเนี่ย ละโทสะใช่ไหม ละความโกรธเนี่ย เวลาถูกเขาว่าเรา
ไม่โกรธค่ะ
ลูกเขาว่า
บางทีก็โกรธค่ะ
บางทีก็โกรธ บางทีก็ไม่โกรธนี่แหละ แต่ถือศีลข้อที่หนึ่งยังไม่ดีนะให้กิเลสตัวโกรธมันเกิดขึ้นมาได้นะต้องเมตตาให้อภัยจริง ความโกรธก็จะลดน้อยไป ไม่ใช่พอ ดิฉันศีลข้อหนึ่ง มีเมตตาอภัยว่า แต่พอเขาว่าเขานู่นทางนี้โกรธขึ้นมาว่ากู้ขึ้นมาเลยแหละนะ กิเลสตัวโกรธเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันยังไม่ตายนะ มันเกิดอยู่นะเห็นความเกิดความดับอย่างแบบนี้ ไม่เห็นความเกิดความตายความดับ คนเกิดมาคลอดมาจากท้องแม่เป็นเด็กน้อยคลอดมาโอ้ยแบบนี้ใครก็เห็นนะเนาะใครก็รู้ แต่เห็นความเกิดความดับในจิตในใจเราเนี่ย กิเลสเกิดขึ้นมา แล้วทำให้มันดับสิ้นไปตายไปสูญไปสิ้นไปอย่างเงี้ย แบบนี้ คนมีปัญญา <laughs> นะนี่คือเป็นพระอริยะ แบบนี้มันก็ต้องเห็นให้จริงนะ คนไม่มีปัญญาไม่รู้หรอก ก็ปล่อยให้มันเกิดไป นะ ความโลภเกิดก็ปล่อยมันเกิดไป ราคะให้มันเกิดไป เนี่ยความโกรธ เอามาคาดแค้นพยาบาทผูกโกรธก็ไปมันเกิดไปอย่างเงี้ย แบบนี้ก็โมหะสิแบบนี้นะ อวิชชาดิ
ต้องมีตาในค่ะหลวงพ่อมันถึงจะมองเห็น
ก็นั่นน่ะสิ ส่วนมากมันจะมองออกนอกเห็นแต่ความโกรธคนอื่นนะเนาะ เห็นแต่กิเลสคนอื่น เห็น เท่าภูเขาเหล่ากาเนาะ เห็นตัวใหญ่ตัวเบ้งนะ แต่ไม่มีตาใน มองทางในเนี่ยไม่มองไม่เห็นมองกิเลสตัวเองมองข้ามไปข้ามมามองไม่เห็นเลยนะ เห็นนะ เห็นเป็นเท่าเส้นขนเลยนะความจริงตัวมันเริ่มเทิ่มนะมองเห็นกิเลสตัวเองเท่าเส้นขน
ตัว
เท่าช้างนาราคีรีเลยนะ ไม่ช้างธรรมดาเลยช้างตัวใหญ่มากโอ้ ตัวเบ่งเลยแต่มองไม่เห็นเลยนะ แล้วมันจะจัดการ ได้ไงจัดการมันได้ไงนะ ต้องมีปัญญา ปัญญาฆ่ากิเลสเนี่ยปัญญารู้จากกิเลสเนี่ยแล้วก็จัดการกิเลสได้เนี่ยจะนำมาซึ่งความสุข การไม่ทำบาปทั้งหลาย นำมาซึ่งความสุข ทำบาปทำชั่วอะไรต่างๆจะทำให้เกิดทุกข์แก่ตัวเองก่อทุกข์ให้ตัวเอง นะ ไม่ทำบาปได้ดีสุดเนี่ย จะนำมาซึ่งความสุข แต่ก่อนเราก็เคยหลงเนาะ เคยโมหะเคย อวิชชาเคยหลงทำบาปทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ เราเคยหลงมาก่อนนะ ไม่รู้ธรรมะธรรมโมเลยนะ ไม่ธรรมเมา ธรรมโมธรรมเมาอย่างที่หลวงปู่แหวนเคยกล่าวไว้นะ เมาเหล้านี่ก็ไม่เคยเมาเคยกินเค็มแค่มึนๆเฉยนะ ไม่กินถึงกับเมาทดลองดู ว่ามันจะเมาอย่างเขาว่าเปล่าแต่เรากินไม่มากไง ดื่มแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นเอง ครั้งเดียว เรามันก็มึนๆนะ ไม่กินเป็นขวดเป็นอะไรนะถ้ากินเป็นขวดนี่เมาแน่ นั่งอยู่นี่ใครเคยเมาบ้างจ่าหนอม เคย โอ้ จารย์ผู้บุญก็เคย โยมอารมณ์ดีอารมณ์เสียนี่ก็เคยเมาเหรอ เมาสาวโทมั้ง
เคยเมาครั้งหนึ่ง
ว่าเมาข้าวหมาก เมา แม่โขงเหรอ บอกว่าปากบอกว่า รักแม่รักแม่มากรักแม่สุดชีวิตรักแม่สุดยอดเลยนะ แม่อะไร แม่โขงเอากอดคอไปอยู่เรื่อยนะอุ้มถนอมอย่างดีนะทนุถนอมอย่างดีกลัวแม่โขงจะหล่นนะ
ทั้งหวงค่ะ
เหรอ รักห่วงเลยนะ มีกันนะ อันนี้ ที่ไปหลงก็มีเรื่องมหรสพต่างๆเนี่ย แต่ก่อนดูหนังกลางแปลงไม่ต้องเสียตังค์เลยเนาะ งานบวช งานอะไร งานบวชก็จ้างหนัง ฉายผ่าจอผ่าโลกกันเนาะ ยุคนี้พระเอกดังๆก็คงไม่เกินมิตรชัยบัญชาเนาะ มิตรชัยบัญชาคู่กับเพชรราชวราช ดูบ่อยสุดนะ เนี่ยก็ดูมหรสพ กลางค่ำกลางคืนอดตลับขับตะนอนนะ <laughs> ไปปูเสื่อ นั่งดูนอนดูอยู่หน้าจอแหละ
เอาหมอนกับผ้าห่มไปด้วยค่ะ
เขาฉายจนสว่างเลยไง บางทีมันไม่จบเรื่องไง ไม่จบเรื่องตะวันขึ้นแล้วมันก็เห็นภาพ รางๆเนาะ จางๆเราก็ดูจนจบไปเนาะมันไม่จบเรื่องอ่ะเราก็ดู เคยเป็นนะโดยยงตาเนี่ยเคยเป็นนะ นั่งอยู่นี่ใครเคยเป็นเหมือนวนาวัฒน์มาก่อน หนังไม่ต้องเสียตังค์นะหนัง เขางานบุญกันเนาะ งานผ้าป่างานอะไรพวกนี้งานกฐินงานผ้าป่างานบวชนาคกันเนี่ยนะ เขาจะ หนังขายยาด้วย แต่หนังขายยามันก็ช่วงระยะหนึ่งมันก็เลิกนะ มันไม่สว่างหรอก คงขายไม่ได้นะ เนี่ย บางทีเราก็ไม่ไปดูหนังอะไรไปดู คนนั่งพากย์ ดูคนพากย์หนัง บางทีนึกชื่นชมในใจนะเนาะ เอ๊ะทำไมมันเก่งจังเนาะ หนังทั้งเรื่องพูดอยู่คนเดียว <laughs> บรรยายพากย์อยู่คนเดียวนะ เสียงเด็กเสียงผู้หญิงเสียงเด็กน้อยเสียงคนแก่เสียงอะไรเสียง พระเอกเสียงนางเอกเลยมันโหเหมาคนเดียวหมดเลยนะ ทำไมเก่งจังเนาะ พากย์ โกญจนาทมันคงไม่ใช่หนังฉายยาหรอก หนังตำโรงใหญ่ๆนะโกญจนาทภาค ก็เคยไปอุดหนุนอยู่นั่น โกญจนาทภาค ยังมีชีวิตอยู่ว่าตายไปยังไม่รู้นะ <laughs> รุ่นเราเด็กๆนั่น นี่ ลูกค้าเหรอ <laughs> เคยดู อ้าวแล้วแค่2 นาทีเองนะ พูดไปเนี่ยมรสพนะ ที่กล่าวไปเลยนะที่กล่าวไปที่มากล่าวเนี่ยความสุขต่างๆนี่เกิดขึ้นนี่นะ จากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับหลวงเล่มที่25คาถาธรรมบท นาควัคที่23ข้อที่33นะ ความสุขที่กล่าวไปที่พระเจ้ากล่าวไปนี่ต้องเสียตังค์ไหม
ไม่ต้องเสียค่ะ
ไม่ต้องเสียตังค์เสียแต่กิเลสเนาะ เสียแต่กิเลส หวงกิเลสไว้เปล่าเสียดายนะ ปล่อยมันไปปล่อยมันกระจัดมันทิ้งไปเนี่ย เราจะได้ความสุขโลกุตระมาแทนที่ สุขยั่งยืนยง ไม่โอภากุลนะ <laughs> ความสุขแบบถาวรเลยนะไม่ต้องเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยววนมา สุขแล้วก็วนมาทุกข์วนสุขวนทุกข์วนสุขวนทุกข์นี่สุขโลกี สุขสมอยากกิเลสเลยนะเมื่อไม่สมอยากก็ทุกข์ พอสมอยากกิเลสได้สมใจก็ทุกข์สุขเลยนะ สุขทุกข์สุขทุกข์เนี่ยสุขโลกี นะ
บางทีมันก็ยังอะไรอาวรณ์กิเลสอยู่
นาน นานตัดบัวเหลือใหญ่อีกนะ มันไม่ขาดปัดไปเลยนะขาดไปเลยนะ เนี่ย ความสุขแล้วก่อนสุขเล่นดูมหรสพดูหนังดูละครดู หมอหลอกหมอลำดูลิเกเลยนะ ก็สุขไว้ก่อนเนี่ย ทุกอย่างสุขโลกิยะ สุขอบายมุข เที่ยวกลางคืนโอ้ พอดูหนังสว่างมาแล้ว โยมพ่อโยมแม่ให้ไปเลี้ยงวัวนะ ไปเลี้ยงวัวโอ้ เดินต้นเจอร่มไม้ร่มแคร่มอะไรต่างๆร่มมะขามกลางทุ่งนอนกันสลอนเลยนะนอนกันโอ้โหหลับเลย วัวควายไม่สนใจนะ ปล่อยมันกินหญ้าไปเองหาน้ำกินเองแล้วกัน เนี่ย คือมันให้โทษตอนดูไม่ง่วงเท่าไหร่หรอกนะ มาง่วงตอน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหนะ นอนหลับไม่ยอมตื่นเลยนะ คอยตอนค่ำแล้วนะ คอยต้อนมันเข้าคอกอีกเฉยๆนะลอยตอนสุดท้ายแล้วนะ นี่คือ อดีตที่ผ่านมานะเคยโง่เคย ไปหลงเลยนะ ทุกข์นะไม่ใช่สุขสุขชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวนี่เอง หมดเวลา เวลาหมดแล้ววันนี้นะ เอาไว้กันนี้ก่อนเจริญธรรม